ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ร้านฮิปโปทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับมิกเซอร์นะครับที่มี เอฟ ซี ของกันเข้ามาบอกว่าช่วยรีวิวมิกเซอร์ให้หน่อยนะครับตัวสีขาวของ MyNPE ที่เข้ามาใหม่เลยที่ผมทำการรีวิวนะครับไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นตัว จี เอฟ สิบสอง Pro นะครับผมแล้วก็วันนี้ผมก็จะพามาเปิดเครื่องแล้วก็ลองใช้งานดูว่าอ่ามันมี option ฟังก์ชันอะไรบ้างมันใช้งานยังไงนะครับใช้งานยากไหมนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับผมอ่าสำหรับตัวที่ผมหยิบยกมานะครับก็จะเป็นตัว สิบสอง Pro นะครับตัวนี้ก็เป็น สิบสอง ช่องนะครับซึ่งจำนวนช่องนะครับจากช่องที่หนึ่งมาถึงตรงนี้จะถึงแค่แปดช่องนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องที่เก้าถึงช่องที่สิบสองนะครับผม ในการแบ่งโซนนะครับไฟ phantom สี่สิบแปดโวลต์นะครับเขาจะแบ่งเป็นโซนละสี่ช่องนะครับผมหนึ่งถึงสี่จะใช้ไฟ phantom จุดนี้นะครับปล่อยไฟสี่สิบแปดโวลต์นะครับแล้วก็ห้าถึงแปดนะครับก็จะใช้ไฟ phantom ปุ่มนี้นะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องที่เก้าถึงสิบสองก็สี่สิบแปดโวลต์ตรงนี้นะครับผมในส่วนของ Input นะครับของตัว mix รุ่นนี้ก็จะเป็น combo jack เสียบได้ทั้ง jack phone mono เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับก็เสียบลงตรงกลางเลยถ้าเป็น jack phone ก็ลงตรงนี้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ลงตรงนี้นะครับผมด้านล่างครับมีปุ่มแผ่นลดทอนสัญญาณปุ่มตัวนี้เอาใช้งานก็คือไว้สำหรับลดทอนสัญญาณที่สัญญาณมันเข้ามาแรงๆอย่างเช่นเราเปิดเพลงผ่านช่องไลน์นะครับช่องไลน์อย่างนี้นะครับอ่าบางทีสัญญาณนะครับ Input มันมาแรงเกินไปบางทีอาจจะอาจจะทำให้เสียงแตกผ้าได้เราสามารถกดลดทอนตรงนี้ได้นะครับผมสองปุ่มเลยนะครับ กดลงได้นะครับผมแต่ว่าเราจะใช้ไมค์หรืออะไรใช้งานไมโครโฟนนะครับเราก็แค่กดสวิตช์ตัวนี้ให้มันเด้งขึ้นมาความดังมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นปุ่มลดทอนสัญญาณถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่ม gain นะครับช่วยในการเพิ่มระดับ gain สัญญาณเสียงในส่วนของ Input ที่เข้ามานะครับให้อยู่ในเลเวลที่พอดีนะครับผมก็ปรับ gain สีแดงตรงนี้นะครับ ปรับเพิ่มลดได้นะครับผมเราก็ลงมาดูอีกข้างล่างก็จะเป็นปุ่ม อี คิว นะครับ อี คิว ก็จะมี อี คิว อยู่สาม band นะครับปรับย่าน High High จะอยู่ในช่วง สิบสอง เค นะครับที่เขาบอกระบุตรงนี้เลยปรับในช่วง สิบสอง เค ย่าน Mid อยู่ที่ สองจุดห้า เค นะครับผมก็เป็น volume ตรงนี้ย่าน Low ก็อยู่ที่ แปดสิบ เฮิรตซ์นะครับผมปรับย่าน Low นะครับถัดมาด้านล่างปุ่มสีเขียวก็จะเป็นปุ่ม Aux Monitor นะครับใช้สำหรับเราสามารถส่งสัญญาณไปออก Aux แล้วก็ไปต่อใส่มอนิเตอร์หน้าเวทีให้กับนักร้องอย่างนี้ได้เลยนะครับให้มาสอง aux นะครับผมด้านล่างก็จะเป็นช่อง volume ของ เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกนี้เราสามารถปล่อยแต่ละช่องได้นะครับก็คือหนึ่งถึงสิบสองนี่เราจะปล่อยเอฟเฟกในช่องไมค์ช่องไหนอ่ะเราก็ปล่อยตรงปุ่มสีส้มตรงนี้เลยนะครับใส่เยอะใส่น้อยก็อยู่ตรงนี้ส่วนด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม pan นะครับซ้ายขวา pan ไปตู้ฝั่งซ้าย pan ไปตู้ฝั่งขวาถ้าเกิดว่าเราหมุนมาฝั่ง L ปุ๊บ ตู้ลำโพงก็จะดังเฉพาะฝั่งซ้ายมืออ่าถ้าเราเอาไว้ตรงกลางก็จะดังสองฝั่งถ้าเกิดว่าเราเอามาขวามือก็จะดังเฉพาะตู้ฝั่งขวามือฝั่งเดียวฝั่งซ้ายก็จะไม่ดังนะครับอันนี้เป็นปุ่ม balance ซ้ายขวาฉะนั้นเราต้องเอาไว้ตรงกลางนะครับเพื่อจะให้มันออกสองตู้ด้านล่างนะครับเป็นปุ่ม mute ปิดเสียงนะครับเป็นปุ่มปิดเสียงสำหรับตัว ไมค์ในแต่ละช่องนะครับผมเราสามารถปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลย ในกรณีที่เราเอาสไลด์ขึ้นมาแล้วปุ๊บเราอยากล็อกสไลด์ตรงนี้โดยที่เราไม่เอาสไลด์ลงเราสามารถกด mute ไว้ได้เลยนะครับด้านล่างก็จะเป็น fader ครับสไลด์นะครับเพิ่มระดับสัญญาณเสียงนะครับความดังนั่นเองอ่าเราสามารถเพิ่มได้เลยปุ่มด้านล่างที่เขียนบอกว่า พี เอฟ แอล ถ้าเวลาเรากดมันก็จะขึ้นไฟสีส้มนะครับตัวนี้เป็นปุ่มเช็คสัญญาณเสียงนะครับเช็คตรงนี้บางทีมันก็มาแสดงไฟเลเวลที่หน้าจอนะครับบางทีก็จะไม่ขึ้น บางทีก็จะไปแสดงออกที่ช่องหูฟังอย่างเดียวนะครับบางทีเรากด พี เอฟ แอล ปุ๊บโดยที่เราไม่เอาสไลด์ขึ้นนะครับ ก็จะไปออกที่ช่อง headphone หูฟังนะครับหรือบางตัวก็จะแสดงผลที่ หน้าจอตรงนี้เลยนะครับให้แล้วก็เราก็ปรับ gain นะครับให้มาอยู่ที่ศูนย์ ดี บี นะครับผมอ่าเป็นปุ่ม พี เอฟ แอล เมื่อเราใช้งานแล้วเราก็กดสวิตช์ออกด้วยนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นปุ่มอ่า พี เอฟ แอล มีให้ทุกช่องนะครับผมในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างด้านบนสุดก็จะเป็น tape in นะครับก็คือเป็น line input ที่เราสามารถเอาสัญญาณจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์มือถือมาเสียบใส่ตรงช่อง อาร์ ซี เอ ขาวแดงตรงนี้ได้หรือบ้านๆเราเรียกแจ็คดอกบัวนะครับผม อ่าก็เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับเสียบตรงนี้ได้ อาร์ อี ซี out นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณออกนะครับเราสามารถเอาต่อไปใช้บันทึกเสียงได้ หรือเราเอาไปใช้กับขยายได้อย่างนี้นะครับเป็น output เหมือนกันนะครับตรงนี้อ่าเป็นสัญญาณ out อ่าถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ aux หนึ่ง aux สองก็เป็นมอนิเตอร์นะครับมันก็จะใช้งานร่วมกับตัว aux ในแต่ละช่อง